ก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้มาอยู่กับผมSlongPlay ครับผม เราจะมาเล่นแบบ คุณตำรวจอ้วน นะ easy เอานี้ด้วย เป็น first person หรือ third person เป็น third person ดีกว่า อ่านผิดขออภัยฮะ ไปเลย บัก บักบักไปไปไป วิ่งนะบังไป ไป โอ้โหวาร์ปได้ไงวะ ช่างมันฮะ อาจจะมัน <coughs> เพราะเน็ตผมกาก ไป นี้ดูว่าจะเป็น กด แล้วก็กระโดด obby obby อันง่าย ขออภัยนะครับถ้าทุกคนได้ยินเสียงฝน ก็ขออภัยจริงๆครับฝนมันตก อุ๊ย ตำรวจ อุ๊ย เงินเต็มเลย เก็บเงิน โอ้ตรงนั้นก็เยอะ <coughs> ผมไม่สบายนะครับ เสียงจริงไม่ใช่แบบนี้นะเสียงมันจิ ก็อันนี้ยิ่งกว่านี้ซะอีก เขาเรียกว่าอะไร อุ้ยเงินเต็มเลยอะแต่ไม่เก็บหรอก เงินตรงนั้นเต็มเลยตำรวจตามมาอยู่ไม่เป็นไรเก็บ ไป เอาง่ายๆ easy easy เพราะว่าเป็นโหมด easy ครับผม ไป เอางี้ผมไม่เก็บเงินละผมเดินไปเปล่าๆเลย เฮ้ยอันนี้คืออะไร โอ้เงินกองใหญ่ เอาไหนบอกว่าจะไม่เก็บเงินโอ้โหอะไรวะ ตรงนี้เป็นเงินเก็บก็ได้ ไม่เก็บก็เก็บหรือจะเก็บก็แล้วแต่ผม ตรงนี้ขุด ไป อู้เอาขุดมาใต้โลกเลยเหรอช่างมัน ไปฮะ speedrun เลยฮะ ด่านนี้ง่ายแบบนี้โอ้ อันนี้คือไฟ ด่านนี้ ตรงนี้อึ๊บ โอเค ง่ายๆน่ะพูดอีกแล้วเดี๋ยวก็ตาย ไม่น่าพูดเลย อันนี้เป็นเหมือนกันหัวกะโหลกไฟสีฟ้าไฟสีฟ้าเป็นไฟที่ น่าจะร้อนแรงที่สุดละมั้งนะผมไม่รู้ ไป โอ้ตรงนี้เป็นหินนะง่ายๆอย่าพูดสิ อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด ไป อ่ะรอหินไม่ดิเขาเรียกว่าอะไร เหมือนเป็นลูกบอล แมกมานะรู้จักไหมแมกมาแมกมาก็คือ ลาวานั่นแหละ ไปเลย เฮ้ย ถึงแล้ว yes เฮ้ย อะไรไม่รู้อะเก็บไปก่อน เฮ้ยตำรวจ คุณตำรวจใจเย็นครับ คุณตำรวจโอ้ หมุนอันนี้กี่ครั้งไม่รู้ ครั้งเดียว น่าจะครั้งเดียว ผมไม่รู้ไม่แน่ใจ น่าจะครั้งเดียว แล้วก็มาตรงนี้ ใช่ เอ้ยอย่างเงี้ยอย่าพูด หยุด อย่าพูดใคร โอเคฮะ ต่อไปเลยไปต่อ ตรงนี้ก็ โอเค ตรงนี้เป็นไปคาเฟ่บอดี้ก็คือทางออก ซึ่ง เป็นโรงอาหารว่ะผมอ่านผิด ส่วนตรงนี้มัน security อะไรสักอย่าง ผมก็อ่านไม่ออก อะไรอะ น้ำ น้ำกลับมาก่อนเดี๋ยวขอกินก่อน โอเค น้ำ The Flash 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 โอ้ไม่ โอ้เลยทำไมต้องเป็นเสียงนั้นด้วย ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง โอเค มาตรงนี้เป็นห้องเยี่ยมญาติ ตรงนี้เป็น storage room เปิด มีอะไรไหมไม่มีดีมาก <coughs> อันนี้ reset ไม่เอาครับเราจะไม่กด reset drop เราสามารถกด drop ได้ ก็คือวางนั่นแหละ ไปกันเลยข้างบน โอเค เปิดประตู ไม่ใช่ดิ เปิดฝาท่อ นี่แหละ เปิดฝาท่อขึ้นไปโอเค ไม่ง่ายไม่ยากครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นแบบพัดลม พัดลมยักษ์ทำไมต้องมีอยู่ข้างล่าง โอเค ไปไปไปเอาล่ะ คือ เมื่อกี้ คือตอนกลางคืนนะครับผม และเมื่อกี้ผมเผลอหลับ ใช่เผลอหลับ ผมก็เลยตื่นมาวาร์ปเลย เอาง่ายคือวาร์ปเลย วาร์ปตอนเช้าเลยเอาเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันปึ๊บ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 ไปกันต่อปึ๊บเข้าไปเลยโอเคไปง่ายไม่ไม่ไม่กดยากไม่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 ง่ายไม่ยากโอเค โอเคผมผ่านแล้วเมื่อกี้ ต้องหมุนวาล์วสามอันครับผม แต่ผมตัดออก คุณก็น่าจะรู้นะทำไมผมถึงตัดออก ปุ๊บ ถ้าเสียงเกมมันดังนะครับผมขอโทษนะ ปึ๊บ ตรงนี้ยาก ยากมาก ยากจริง ยากมาก ยากมากอู้อู้อู้ มาก เฮ้ยเอาอะ ทุกคนเอา เฮ้ย ได้แล้ว เย้ โห นานนะ โอเคตรงนี้ <coughs> วันนี้ต้องขึ้นไปตรงท่อฮะ ลง โอเคก็คือทุกคน เลย ถ้าทุกคนไม่ได้ส่งผมขอโทษที โอ้ กระตุก เมื่อกี้เหมือน ในการใช้ปืน เรียกว่าอะไรบาซูก้า ที่เป็นแบบมีอาหารอยู่ในบาซูก้าฮะยิงแล้วเป็นอาหารเป็นสไลเดอร์กัน โอ้ โอเค ลงมาได้เงินเลย ไปต่อค่ะ เอ็กซ์ทางออก ไปเลย โอ้โอ เลเซอร์โอ้โอ โอเค โอเคผ่านหนึ่ง แล้วก็เอาสุดท้ายปึ๊บ ผ่านแล้วเย้ เอาล่ะตรงนี้ ตรงนั้นด้วย แต่เราจะปีนขึ้นไปตรงนี้ โอเค อุ๊ย ทำไงเนี่ย อ๋อ ใช้แบบนี้ก็ได้นะไม่ ถือไปด้วยปะ เอาหายใช่ไหมเนี่ย ต้องยิงใช่ไหม ก็แน่นอนนะครับมันเป็นโหมด easy มันก็ต้องง่ายอยู่แล้ว โอเค exit reset ใหม่ขึ้นเลย หยุดหยุด สอง หนึ่งสอง ข้างบนมีอะไรไม่มี นี่คือตรงนี้ตรงนี้ นี่ ปีนเหรอ หืม ทำไงเนี่ยตรงนี้ หรือว่า อ๋อ ของจากตรงนี้ไปต่อขึ้นไปโอ้โห ใจ เกมดี เกมมีคุณภาพนะครับถ้าทำแบบนี้ได้ แต่ข้อเสียก็คือมัน ก็สั้นนะ ถ้าเล่นแบบดีๆก็ไม่ก็แบบสั้นนะ แต่ถ้าเล่นแบบไม่ดีก็ นู้นไป เนี่ยเฮลิคอปเตอร์ ไอ้สูขึ้นไปเลย ไปเลยครับคุณเท Happy ending นี่คืออะไร โอ้โห นี่ พวกนี้ผมไม่ได้เล่นนะผมไม่ได้เล่นนะ ส่วนนี้น่าจะอยู่กับอันนี้แหละเป็นเอเลี่ยนอันนี้คือ โอเคลง thank you เอ็กซ์โอเค โอเคก็อุ๊ย ใช่หรือ ผมว่าไม่ใช่ ผมว่าผมไม่ใช่อันดับหนึ่ง ใช่ นี่ แบบเนี้ยผมว่าไม่ใช่นะ โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลากันไปเท่านี้ครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปบ๊ายบาย